鮮やかに
มาเด้มาเด้ ตายไปดิครับอืมหัวร้อน ไม่ธรรมดาเว้ยพี่ก็สูง อือหือ โอ้ หายากชิบหาย อ่าพี่ก็สูนมาพี่ก็สูนกลับอ่ามาเด้อืม โง่อย่าระเบิดอีกมึง มามามา อืม เอ้าออกไปไหนวะ มาใหม่มาใหม่มาใหม่ อืม ลูกแรกก็สวยไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ่ารอด เฮ้ยตายเฮ้ยโอ้ ไม่รอดไอ้สัส หัวร้อนในผีกระสุนแม่ง ตายตายตายเอาเลยเลยโอ้เอ้ยเอ้ย อะไรวะ หวยเหอะ มาดิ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 ออกมาออกมาออกมาเอ้ยนานหัวแตกไปดิ สุดยอดสุดยอด เอ้ย เอ้ยเออ แม่สุดยอดจริงคนนี้ไม่ธรรมดา เฮ้ยอ้าว จะปิดไม่ปิดวะตานี้มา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  เฮ้ยโอ้โหระเบิดบ้าไปแล้ว เฮ้ยมาจากไหนวะเอา ตายดิเอ้าไม่โดนอีกตายแล้วกูเอ้ยเอ้ย โอ้ยไม่ทันหัวแตกอีกโอ้โห อ่ะปิดสักทีมา เอาเดี๋ยวดิป้าเอ้ย เอ้ยจบดิจบจบตานี้จบจบเออจบสักที พอพอขอจบเพียงเท่านี้ครับ